สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2563 เมื่อวานครับที่รัฐสภา มีการประชุมสมัยวิสามัญ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 165 เพื่อสอบถามความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภา แบ่งได้เป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนครับ ต้องขอชมเชยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ที่ได้เปิด การอภิปรายเป็นคนแรกหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แถลงพร่ำอยู่ในสภา แสดงถึงเป็นภาวะผู้นำในฐานะที่เป็นผู้นำของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ชี้ถึงญัตติที่รัฐบาลชุดนี้ ได้ยื่นต่อสภา เป็นการยื่นแบบมัดมือชก เป็นการกล่าวหาผู้ชุมนุมนักเรียนนักศึกษาประชาชน ที่ชุมนุม ในทางการเมืองโดยสันติสงบและปราศจากอาวุธ เรื่องขบวนการเสด็จ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมก็ดี ถือว่าเป็นการนำการอภิปรายที่ถือว่ายอดเยี่ยม ในคราวหนึ่งของท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หลังจากนั้นก็ผลัดกันลุกขึ้นอภิปรายครับ ท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยท่านประเสริฐจันทรรวงทองก็อภิปรายที่ไปที่มาของเหตุที่ไม่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งต่อไป แต่ฝากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งรัฐบาลก็ดี ฝั่งสสฝ่ายรัฐบาลก็ดีและสวก็ดี ต่างแม่ อภิปรายใส่ร้ายการชุมนุม ของนักเรียนนักศึกษาประชาชน อย่างที่ไม่น่าจะทำครับเพราะว่าโอกาสที่คนภายนอกจะเข้ามาตอบโต้ในรัฐสภามันไม่มี ใส่ร้ายป้ายสี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอภิปรายเรื่องขบวนเสด็จวันที่ 14 ตุลาคม ประธานชวนก็ไม่เปิดอนุญาตให้ มีการอภิปรายอย่างถึงรากถึงโคน เหตุถึงเป็นบอกว่ามีคนมาขัดขวางการชุมนุมอะไรทำนองนั้นแต่โดยความเป็นจริงแล้วถ้าติดตามโดยละเอียด จะเห็นว่า นักเรียนนักศึกษาประชาชนเขาไปชุมนุมอยู่นั่นมาก่อนนะครับถ้ามีการเปิดให้มีการอภิปรายกันจริงๆนักเรียนนักศึกษาคงไม่ถูกใส่ร้ายถึงขนาดนั้นจึงเป็นการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนักเรียนนักศึกษาที่ชุมนุมต่างหาก การลาออกอย่าหวังครับสสรัฐบาลก็ดีสวก็ดี แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็ดีถามว่าจะให้ผมลาออกเนี่ยผมผิดอะไร ฝ่ายสวบอกว่านายกไม่ผิดแต่ฝ่ายประชาชนบอกว่าคุณยึดอำนาจมาคุณสร้างกติกาสืบทอดอำนาจเอาสว250คนมายกมือให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการชาติแผ่นดินทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้สินสูงสุดในประวัติการ บริหารชาติบ้านเมืองไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ ไม่มีความคิดที่เป็นประชาธิปไตยจับความคิดจับคนที่คิดเห็นต่างเข้าคุกเข้าตาราง 3,000 กว่าคนครับตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมาเดี๋ยวนี้ก็จับกุมคุมขังผู้นำแกนนำของนักเรียนนักศึกษาบางคนก็ได้รับการปล่อยตัวบางคนก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวปล่อยตัวมาก็อายัดทันทีมีเจตนาที่จะสกัดกั้นการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เหตุผลเพียงแค่นี้ครับ ก็เพียงพอที่ท่านจะต้องลาออกแล้ว คุณเป็นเผด็จการต้องยอมรับคุณยึดอำนาจเขามาคุณจะมาทำทีมมาขู่บอกถ้าผมยุบสภาจะทำยังไงจะทำอะไรก็ทำเถอะครับต้องลาออกแล้ว เห็นไหมล่ะครับเมื่อวานนี้ที่สถานทูตเยอรมนีครับตอนบ่ายๆแรกๆก็มีพวก ทนายนกเขานะครับที่อยู่กปปส.เก่านั่นแหละพาพรรคพวกหลอมแหลมไปที่หน้า <laughs> สถานทูตไป คล้ายๆไปยื่น หนังสือต่อสถานทูตเยอรมันก่อนแต่หลังจากนั้นครับหลังจากที่มีการนัดแนะทางโซเชียล 17 นาฬิกาเป็นต้นไปโอ้โหประชาชน ไม่รู้สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับดูภาพในโซเชียลแล้วมันมีความสุขจริงๆ ว่านักเรียนนักศึกษาประชาชนเขาไปเดินทางโดยเท้าหลายหลายกิโลนะครับกว่าจะถึงสถานทูตเยอรมนีและเข้าไปยื่นหนังสือต่อสถานทูตเยอรมนี ถือว่าเป็นการแสดงพลังยกระดับให้แก่นานาชาติสากลได้รับรู้ว่าประเทศนี้ประเทศไทยเขาไม่ต้องการให้มีการปกครองโดยระบอบอื่นซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับผมถือเป็นอย่างนั้นถือว่าสองฝ่ายเป็นน้ำคนละบ่อเป็นน้ำคนละแห่งสวเป็นน้ำซึ่งมาจากเป็นปลาในน้ำที่มาจากการแต่งตั้ง และมาแสดงความรู้อย่างโน้นอย่างนี้ที่แท้ตัวเองเนี่ยมาจากการแต่งตั้งลากตั้งจากเผด็จการมาเห่ามาหอนในสภาผมฟังแล้วมันคันครับ ที่มาไม่เหมือนกันทำเป็นความรู้ความสามารถคุณต้องออกไปอ่ะต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แบบชิลีเขาครับเขาชนะนะครับมีประชามติเขาชนะแล้วจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่ประเทศชิลีนะครับซึ่งเป็นเผด็จการมา40 ปีก่อนเหมือนคล้ายๆประเทศไทยนี่แหละ ประยุทธ์อย่าเห็นแก่ตัวครับอย่าเห็นแก่ตัวผมขอร้องคุณเถอะ คุณออกไปเถอะปัญหาภาระประเทศนี้อยู่ที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวคุณวิษณุเครืองามไม่ต้องมาพร่ำครับไม่ต้องมาอ้างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญที่คุณอ้างเนี่ยคือรัฐธรรมนูญที่คุณเขียนขึ้นมา เป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจอ้างมาตราโน้นอ้างมาตรานี้เขาไม่เอาแล้วกติกาอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับมันถึงมีคำพูดว่า I hear too ซึ่งคุณชวนบอกให้คุณพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตเยเวศเตเมยเวทให้ถอนท่านก็ไม่ถอนเพราะว่าที่ม็อบเขาพูดอยู่ I hear too I hear too ตลอดเวลา วันนี้จึงขอฝากก่อนครับ เห็นหน้าตู่ในสภาหมดราศีความเชื่อมั่นเคยมีไม่เหลือหรอหวังสภาให้ค้ำจุนและเยินยอจะได้นั่งชูคอเป็นต่อไป มีแต่พวกสพลและปอปั้นพวกสวคอสั้นไม่หวั่นไหวยกแลบลิ้นเลียขี้ใคร ให้เป็นนายกต่อไปไร้ยางอาย ใช้สภาเป็นที่ซักฟอกตัวเอง โยนความผิดเมบเต็งโหนกันใหญ่ใส่ร้ายผู้ชุมนุมว่าอันตรายใกล้ถึงวันชีวาวายมันดิ้นรน ใกล้ถึงวันชีวาวายมันดิ้นรนครับ ใกล้แล้วตู่เอ๋ย คุณพิชัยนริตพันธ์เตือนแล้วครับลาออกไปเถอะเดี๋ยวคุณลาออกช้ากว่านี้คุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่ประยุทธ์จันทร์โอชา